รถเมล์ คะนึงนิจเผยความน่ารักควงสามีเที่ยวเกาะที่จังหวัดตราดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อยู่แถวหน้าของวงการเลยแหละค่ะ กับบทบาทที่เธอได้รับในละครเรื่องแม่เบี้ยกลายเป็นที่โด่งดังและถูกพูดถึงกันอีกครั้ง เจ้าตัวนั้นไม่ว่าจะรับงานไหนเองเธอก็ตีได้บทแตกสมกับเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ กับล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพค่ะชวนสามีเองเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนในทะเลเกาะขามจังหวัดตราดทริปนี้ใส่เป็นบิกินี่สีเหลืองสะท้อนแสงตัดกับผิวขาวของเธอ งานนี้บอกเลยนะคะว่าแฟนคลับเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยและต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่ารักและดูเซ็กซี่เบาๆแหละค่ะ